เหตุการณ์เรียกคืนรถยนต์ขนาดใหญ่ที่สุดของ BYD ทำให้เกิดความกลัวใจในบริษัทผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติจีนนี้ ซึ่งเป็นการเรียกคืนรถยนต์ไฟฟ้าจำนวนมากถึง 115,000 คันที่มีปัญหาการออกแบบและความเสี่ยงต่อความปลอดภัยที่เกี่ยวข้องกับแบตเตอรี่การเรียกคืนนี้เป็นการแสดงถึงความสำคัญของการออกแบบและความปลอดภัยในอุตสาหกรรมรถไฟฟ้า ซึ่งเป็นตลาดที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว แต่ก็ยังมีความเสี่ยงที่ต้องการการรับผิดชอบและการตรวจสอบที่เพิ่มขึ้น BYD ได้เตรียมเรียกคืนรถยนต์ตระกูล Tang และ Yuan Pro จำนวนมาก ซึ่งเป็นการเรียกคืนรถยนต์ไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในประวัติการของบริษัทการเรียกคืนนี้เกิดขึ้นเนื่องจากพบข้อบกพร่องในการออกแบบและความเสี่ยงด้านความปลอดภัยที่เกี่ยวข้องกับแบตเตอรี่ทำให้เกิดความกังวลให้กับผู้บริโภคที่มีรถยนต์ของ BYD และทำให้เกิดคำถามว่าความปลอดภัยของรถไฟฟ้าจะเป็นอย่างไร การเรียกคืนรถยนต์แทงจำนวน 44,535 คันเนื่องจากข้อบกพร่องในการออกแบบส่วนประกอบทำให้เกิดการทำงานที่ผิดปกติ ซึ่งเป็นปัญหาที่สำคัญที่ต้องการการแก้ไขเร็วๆนี้อีกทั้งยังมีการพยายามเรียกคืนรถยนต์ Yuan Pro จำนวน 71,248 คันเนื่องจากปัญหาการผลิตที่ส่งผลกระทบต่อการติดตั้งแบตเตอรี่ทำให้เกิดความกังวลเพิ่มขึ้นในด้านการควบคุมคุณภาพและความปลอดภัย แต่นี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ BYD เรียกคืนรถยนต์ไฟฟ้าก่อนหน้านี้ยังมีการเรียกคืนรถยนต์ Dolphin และ Yuan Plus เกือบ 97,000 คันเนื่องจากข้อบกพร่องในการผลิตที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมพวงมาลัยทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการเกิดไฟไหม้ซึ่งเป็นปัญหาที่สำคัญและต้องการการรับผิดชอบจากบริษัท การเรียกคืนรถยนต์ขนาดใหญ่นี้ทำให้เกิดความสงสัยและความกังวลในด้านการออกแบบและความปลอดภัยของรถไฟฟ้าทำให้ผู้บริโภคต้องมีความระมัดระวังมากขึ้นในการเลือกรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งเป็นอีกหนึ่งการเตือนให้เห็นถึงความสำคัญของการรับผิดชอบและการตรวจสอบในอุตสาหกรรมนี้ทำให้เกิดคำถามว่าความปลอดภัยของรถไฟฟ้าจะเป็นอย่างไรและวิธีการรับผิดชอบของบริษัทในการตอบแทนลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากปัญหานี้